บ่เพิ่นไปเอาน้ำจานลอยมา กินมาอะโมมันเล่น
เนี่ยตัดมาก็บ่กินนะ
บ่แม่นมันกินแค่
ตัดใหม่ให้ดี
สดๆขันเหี่ยวแน่เพิ่นก็บ่กินอีก
ไม่อยากกินเอ้า
น้ำนองเนี่ยบ่มีหมู่เลยนี่ พุ่นพุ่นจิก
ไปไถหน้าทำโพดเนาะ
ยังวะเที่ยสิมาฮอด นั่นน่ะไปเช็คเต่าพี่
ว่าจะไป
<laughs> ใน
จ่ายช่องอยู่บ้านศาลา
ไปในบ้านพุ่นนะ
แล้วในศูนย์นี่ในห้องนี่ก็สิคอยจ่ายกันหลัง
อืม พุ่นพุ่น
คนเอามาให้ตั้ง100 ซองนี่ ร้อยมันสิหมดให้เพิ่นอยู่
อย่าเช็คเต้าอย่าเช็คเต้าโอ้เอ้ยพี่อะไรนะเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปหยิบนมพี่เฮ็ดหยังพี่บ่มีนมให้ดูดดอก
ทดสอบทดสอบเป็นแม่ลูกอ่อนลูกโตว่าซั่น
เอ้า โอ้ยพ่อน้องใบเขายามใด วุ่นวายนะ ติดน้องแฮง
อืม
รักลูกเพิ่นแฮง
หลุดฮักหนูน้ำเน่นะโมว่ะ กอดข้อน้องมึง
หัวสูงกอดข้อตีเขาเลยปวด
กอดข้อเลย เออกอดหุ่มบ่ เฮ้ยมักแห้ง <laughs> วิวนิ่งกิ๊บเลย
เดิน
กับแม่เนี่ยน่ะใหญ่ปันหลอดท้องแม่เซ้ยเนาะ
แม่ เฮ้ย แม่นิสาเราเพิ่นว่า ให้หัดให้น้ำโมวาดรูปแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
มันก็เลยว่าหัดให้พ่อคุณก่อน
<laughs> ต้องหัดพยาคุณก่อน
ต้องหัด พ่อคุณก่อนค่อยสิได้เอ้า
พอคุณบ่มีศีลในการวาดรูปก็ดี
ไป ไป
หัดเล่นริบบิ้นก่อน จะไปซื้อริบบิ้นมาให้เล่นอยู่
ตีนไก่นั่นแหละคือตีนไก่น่ะ
บ่ติดไก่พอเพิ่นก็ยกบ่คือบ่คือ
ตีนไก่ได้ก่อนค่อยว่ากัน เอาน่ะเป็นหยังจังหันด่าให้แต่แม่ๆกันแต่บัดนี้ ไป
หลาหันหนาวพี่อ้วน
คนทุกคน มาเด้อ ไป ไป
พูดปุ่น ดากอบอวบ
อ้วนสิส้นง่าสิบ่ส้นดอก พี่บ่มีง่า เอ้า
อย่าไปจับจักรจี้พี่โอ้ยจับสุยางสุเนียวอีหลีนะโมนี่
โอ้โอ้ดูดนมพี่ดังจุบเลยนะเอ้า ไป
นะโมนี่เอ้ย
ไปกินหยังกินแรงเนาะแม่ขาวนี่เนาะ ไป ฮะ โอ้ยเป็นหน่วยไข่ได้หนามเป็นหน่วยไข่หมดแล้ว
อาจักรจี้เลยบิ๊กจิกจับจิกกะจูเลย จับบิกาจูพี่อรไทยเลย เอาจับเลยเดี๋ยวบิกาจูบิกาจูหน่อย ใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
กอดกอดกอดอ้วนเร็วกอดอ้วนอ้วนกอด
งูเขียวหน่อยมาเร็ว
กอด เออเอา กอดอ้วน กอดพ่อน้องถือเขา
กอดข้อตีเข่าเบิ้ง จะมาดื้อเถอะว่าสัน
กอดดู ดูกอด
กินไหมบ่นี่น้ำโมดินน้ำโมกินบ่แต่ว่าไม่งามๆของเรา
โอ้ยเขานี่กินหมดหลายแต่แซ่บโพดไม่เงี้ยเพิ่นนี่
ตีเอาน้ำโมโยนถิ่มเขากันเลย
ไป ว่านกับมันไม่ตัดไม่ใส่อย่างนั้นมากกับพวกกิน
เราตัดมาบางใบนี้ก็สิกินดีมัน จะเอามางานน้อยๆครับ
แหมถอย
ให้น้ำโมกิน อันนี้เป็นกินแต่ใบ
ถอย เก็บถอยเพิ่นบ่ได้มาหยังนี่เพิ่นสิมาถูเสาน้องนี่
ถูโลด
นี่
ขั้นขั้น
ลูก
ฮะ
ไป อันเที่ยวห่างดูโอ้ยตาเนี่ย
สิไปมือใด
ไปนอนวันที่21มันบ่ยากแล้วอีตาเนี่ย
บ่บินดอดจิกน้ำโมพุ่นเฮ้ย เนี่ย เออ
น้ำโมกระเป๋าอ้อมฟ้าน้ำโมมากินนะ
เฮ้ย ก็ละสีผิวเลย
ฮะ
นมมอมแมม
คนในเมือง คนในเมือง ผิวฝรั่งกับผิวนิโกบ่ครับผม
นะโม นะโมอยู่บ้านนอกมนอบลูกเลย
ผิวนิโกน้ำโม
ต้องเกะกำไรให้ดีดดีด คุณตามาบ่ได้จะเอาเขาคอก
บ่เขาได้นี่
เอาเขาพ่อใหญ่บ่ท่านมาเด้พ่อใหญ่ เอาเขาให้บ่า
ฮะ
ปล่อยได้บ่พี่อรไทย เอา
แก่ไปเลยแล้ว เพื่อนไปนำกันนี่แหละ
เตเอาปวกมึง <laughs> กินดีเนาะเขาไม่ค่อยกินนั่นน้ำมันไม่ค่อยกินเลยอย่างนี้ เลือก เห็นพี่กิน
เดี๋ยวเขาบ่ล่ะ
เอาเข่าไปโหลดแล้วอาบน้ำนิดหน่อยก็อันนี้เลย
เจ้าอาบน้ำบ่
ตักสาดเลยก็เร็วนั่นไงเพราะมันหยิบ
เดี๋ยวเอาพี่เขาไปปล่อยไว้ในคอกก่อน
พี่จะอยู่บ่ล่ะ เอาอันนี้ก็ให้กิน
ไปน้ำกันกันแล้วครับ
ปล่อยพี่ไปเลย ก็ไปหยาดพี่เจ็ดไปเอาให้กินแล้วบ่กิน
อย่าถูอย่าถู
ขั้นทูโลด
อาบอยู่นี่เลยบ่
ตักสาดพ่อเย็นเย็น <laughs> เห็นพี่อยากถูกับถูน้ำเขา
โอ้ยเห็นก็ถูกับถูนั่นเขา
สอนบ่ยากแม่นบ่ <laughs> เอาไปสอนตีนไก่เบิ่งนี่เพิ่นยังกูเฮ็ดก็บ่เป็น
จะพูดฝึกไปให้เรื่อยๆ
บ่คันสิบ่เฮ็ดมือเพิ่น กดไว้เลยได้ มือนี่แข็งเกเรไว้เลย ยามีแผนนะยามีแผนกินแล้วให้กินแล้ว ทำทาซื่อๆคุระวังคุ
อย่านะ พูดได้หนึ่ง เอา โอ้ยเป่าหน้าใช้คนดีสนุก บ่ควร
พอเตยมาเขาคอกให้ละบัดนี้เอา อาบพอเย็นๆกันนี่แล้วบ่ต้องอาบดีใจก็รออยู่แล้ว
คนรอเนาะ ถอย
อาบดีบ่ได้กินหล่นระวังเด้อหมามุยเด้
มา ถอยมาถอยมา มันละจีสิบบาทถึงว่าแล้ว เอาสนเอาครับ
มันไปตัดมันมีเขี้ยหมามุยนำ
ถอยลูกถอย
เม่นอ้วนเพิ่นคันดอก
อ้วนกินน้ำดีถึงอ้วน
ไอ้กินวังหันเอง คนเล่น
เด่นไม่ซื้อหรอ
อมไปซื่อๆ
มามา
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ถอยมามามา เอา มา ถอย
ท่านได้ขันตัวอยู่
ถอยมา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 เดินมา
อันนี้นี่พี่อรไทยอ่ะ
ถอยยันถอย
ถอยถอยถอย
แย่แล้วว่าให้จับเขาไปแห้งเลย
<laughs> เอาไปใส่
มามาว่าถอยมา
คนจริงผู้ใดก็ว่าแต่หนูดื้อหนูดื้อหนูเก่งกระโดด
เอา เอาเอาถอย ถอย เอา
แล้วบ่เนื้อจักเม็ดว่าซั่น แต่ว่าอีหยังบุติดดำๆเพิ่นยางกล้วยคือไดบุ ดำบ่ออกเลย
เอา
มามาเด้อพี่ว่าไทยไปมามามา
มามาถอยมา ถอยมา ถอย
คันอยู่
มาพี่
ไปน้ำนองบ่
เดินมา มา เดินมาเอา ถอยเดินมา เดิน
ไปนะโม่ย่างก้อนเรื่อยเบิ้ง
เอาเอาเอา มาอ้วน
ไปแล้วไปแล้ว
ถอย
คนเตยขวบสองตัวเลย <laughs> ลูกใหญ่เลยลูกใหญ่ไว้แท้เพียละไทย
เอา ถอย
เข้าบ้านเข้าบ้านอ้วน เข้าไปบ้านเฮาผุนเออเก่งเก่ง
มามา โอ้ ทำอันนี้ย่างเขาตั้งเงี้ยเจ้าของเถอะเนาะ
<laughs> ไปเลยเดี๋ยวมาอยู่บ้านนะโมเด้อออกลูกใหญ่ไว้
เออ มายืม แห้งยืมคอเด้อนะโม
ครับผมมาเลย
ผูกเงาวันนี้
บ่ต้องผูกให้มันถึงตะโคกก็ได้บ่ต้องผูกยาวปานใดดอก
เอา เพิ่นได้เกี่ยวว่าเพิ่น
เกี่ยวแล้วก็วนบ่ เก็บปอกกันน้ำเนเด้อนะเตยมันอันนั้นใส่มืดมือแล้วเกี่ยวค่ะ
ทำนี่เนาะ อย่างง่ายมันว่า
แม่นเย็นงามหอดหัว
ถอยถอย ถอย มา มา ข้างเป็นตัว
ขั้นแล้วเจอหมาหมุยข่อยว่าสั่งเป็นหยัง <laughs> ไปเบิ่งว่าหน่วยบอกหมาหมุยในขี้ดิน กินจะได้จังกินได้เหมือนมือดีนะโมแม่
เออนี่คือกัน
ให้เธอละหน่อย
กินบ่ขยะปาก เปียก กินจนพุ่งกลางเลย
จะสักไล่พี่เด้อ
มีสิขั้นคนหนึ่งเลย อ้าว
เช็คเต่าพี่อย่างเดียวค่ะนี่ ตรวจสอบได้น้องบ่ได้เด้อมันหมานเด้อเมียโม่มันหมานน้ำล่ะ พี่มันหมาน
ตานั่นนะไอ้พวกคุณผูกอะไรเรื่อง
เออเดี๋ยวเรามาผูกไหม
บ่เข้าใจว่าผูกที่ไหน
เดี๋ยวเรามาผูกไม้ดอก โอ้เด็กครึ่งพี่อรไทยล่ะ
โม่ไงลูก
เก้ขาให้นี่นะเตย
ฮะ
เก้ขากำไรให้นี่
แค่ปอก
เออเก็บปก มัดใหม่มัดมืออย่ามัน
เดี๋ยวมาจะมี
ขอบคุณพี่เร็วๆขอบคุณครับเอาผมเข้าบ้านเร็วๆ
เพื่อนเพื่อน เป็นคนขั้นคนที่นอนที่นี่
มันสิหาไล่ถูก
อาบน้ำบ่ร้อนคือพอพูด
เล่นผ่านน้ำเล่นผ่านน้ำเขาว่า
น้องหยามเป็นไงงานบ่
เขาไปเฮ็ดแต่ว่าน้ำมือเตย
งานเมียง
งานอยู่ประเทศบ่
เป็นใส่ปอกบ่
บ่เพิ่น
ตัวเกาะให้จังไหน
โตเกาะ
มันเกาะข้างไหน
เกาะข้างพี่ข้างซ้ายของน้ำโม ว่าใส่โต๊ะหะหมุนโต๊ะกลมแล้วมันอันบาดขาเพิ่นเลยบ่ใส่
ยิง
โอ้ยอ่อนกันแล้ว
นี่เอ้า
อ่อนพี่อ่อนพี่
แม่ เฮ็ดฮะ ปลดออกเลยบ่นี่
ปลดออกเลย ว่าเขาบ่ค่อยใส่ดอกยามมื้อคืน เอ้ยอ่อนพี่แห้งแท้ <laughs> จักกะจี้พี่ก็นิ่งดีดี
เดี๋ยวน้องไม่ดีติ
น้ำโมสิเอาน้องติ บ่ดีเลย
ไป โอ้ยเขาพูดนี่ขอไปเลย ไม่ได้แล้ว อ้วน เอาไป
เอาที่เป็นนั่นแหละ เดี๋ยวเจ็บปอกแล้วบ่ห่วงพี่เลยบัดนี้ เอาผุ่นบอกนัดกินน้ำผุ่นเอาให้กินโหลดผุ่น
เดี๋ยวไปย่างมันคำนี่ไปฟังมันคำ
ขอบคุณครับขอบคุณขอเสียงหน่อยเร็ว
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็ว
ขอบคุณพอเตยกันเร็วอ้วน ขอบคุณครับ
เอ้า
ขอบคุณครับ
เอ้าครับก่อนสวัสดีครับ
เสียง
ครับรอรอ
เอ
ครับรอรอครับ
อ
ดังๆดังๆครับ ครับก่อน ครับมา
ขี้คานขี้คานนี่
สวัสดีครับ ดังๆดังๆครับ ครับรอรอเสียงหน่อยครับ
นอนลง
โอ้ยอ้วน
เจ้าเล่ห์อีหลี
นะตีไปก่อน
ครับผมขอบคุณหลาย
อยู่น้องปีก็ได้หรอกปีก็มีน้ำ
ๆน้ำขึ้นแล้วตัวนี้
แล้วเขียนเป็นของครับนั่นแหละครับผม
ใส่เบิ้งให้ทดสอบเด้ของแม่โม่เป็นนั่นนี่ว่า แล้วนมนี่เนาะเออ
แต่จำมันเต็ม
เต้าเร็ว
เขาฟักมาแล้ว
แต่ของแม่โม่กับนมมันนี่แต่นมมันเล่นเนาะแล้วก็เกลียนอยู่แต่มันเล่น
นี่ลูกแล้วมันยาก
ไปอยากไปอีก ไปก่อนไปก่อนจะคอยมาเล่นน้ำนองไหม
มาหมุนมังกรได้สิบ่ได้ ถ้าจะไปเกี่ยวข้องมันมาเล่น
ไปมือหลังมือหลัง ไปแล้ว มาคำเหลียวทุ่มมาหอดพี่กับมืดมันเกือบทุ่มเนาะ ขอบคุณพ่อเตยมากๆเลย ที่เอาผมเข้าบ้านครับ กระสับกระส่ายแล้ว เอาเดี๋ยวเมียไปเอาเนี่ยมาให้กินก่อนใจเย็นๆครับผม